อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วกับ Wide Line Up ขอโทษค่ะ ก็วันนี้ข่าวรั่วคั่วร้อนมากันอีกแล้ว เบื้องหลังเป็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นของการเข้าอีเวนท์ที่ดีมากๆ เดี๋ยวดูแล้วกันว่าวันนี้ข่าวรั่วคั่วร้อนเนี่ยจะพามาชมอะไรบ้าง ดูเสื้อผ้าหน้าผมวันนี้รับรองว่าของเขาดีจริง ๆ เดี๋ยวตามไปดู ตอนนี้ประตูก็เปิดแล้วนะคะ เรากำลังจะเสยเข้าไปในงานกันเลย ข้างหลังนั่นยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ แต่ก็เกือบเกือบใช่ละ ตามไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอ้โหแล้วตอนนี้ก็ได้เข้าประตูมาสู่ในงานของ CT200h การเปิดตัวใหม่ของ Lexus รุ่นล่าสุดนะคะ เขาบอกว่าเป็นไฮบริดซะด้วยรุ่นนี้ ส่วนคอนเซปต์งานวันนี้เรียกว่า Devilish Angel เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าซาตานหรือว่าเทวดาวันนี้ใครจะชนะ
Invita al combo de tus amigas, que la party se prendió que vas al otro.
เห็นกันเต็มๆแล้วนะคะสำหรับเจ้า Hatchback CT200h สวยงามงดมากๆ แล้วแถมเป็น Full Hybrid อีกด้วย สุดยอดมากเลยอ่ะ มาดูกันเลยดีกว่า นี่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 โอ้โห สีแดงล้อดำอย่างนี้นะ J J เดี๋ยววันนี้พามาให้ดูหลาย ๆ สีนะจะบนเวทีนั่นเป็นแบบสีเหลืองคัสตาร์ดแล้วก็มีสีขาวที่แบบสวยมากๆ ไม่รู้ข้างนอกมันสีอะไรเหมือนกัน ดูซะก่อนให้แม็กเท่าไหร่เนี่ย ตัว standard นี่ให้มาตันๆนี่ก็แบบว่า 20555 R16 แล้วนะ โอ้ใช้ได้เลยใช้ได้ใช้ได้ดูด้านหน้าหน่อยดูด้านหน้ารถนะจะไม่ใช่ด้านหน้าข้างๆอันนั้นนะตะแกรงหน้าอย่างเงี้ยโอ้โห ดูสปอร์ตมากเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดดูข้างในกันเลยดีกว่าชอบกลิ่นนี้มากเลยอ่ะ นี่ดูข้างในซะก่อน เกียร์น่ารักอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องมาดูชัดๆเลยนะ ภายในนี่สุดยอดมาก สวยสวยมากสวยมาก ถ้าทางคราวนี้iHearTV ของเราจะได้รถกองแล้วแน่นอน2ล้านกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ ถ้าช่วยโลกลดโลกร้อนได้ด้วยเนี่ยคุ้มมากจัดไปเลยนะ สำหรับวันนี้ข่าวรั่วคั่วร้อนนะคงจะต้องจากไปกับปาร์ตี้ที่สุดยอดมาก ๆ เลย Devilish Angel แล้วข้างหลังนั่นนะ Something a la mode นะจ๊ะ คนที่เป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานเพลงให้กับแฟชั่นโชว์ของ Chanel วันนี้มาอยู่ที่นี่กับ CT 200h Lexus โอ้ย เดี๋ยวต้องไปมันต่อแล้วล่ะ อยากมันต่อก็ตามมาเลยแล้วกัน